คุณผู้ชมครับ พามาชม MAMETORA นะครับ MAMETORA นี่เป็นแบรนด์แท้จากญี่ปุ่นเลยนะคุณผู้ชมนะ ปัจจุบันเขามาทำเป็นเครื่องตัดหญ้าแล้วนะ ตอนนี้ที่อยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยจะมี สอง ขนาด สอง ไซส์นะครับ ขวามือก็จะเป็นไซส์ตัวใหญ่ก็คือ ห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ซ้ายมือ สอง ตัวก็จะเป็น สี่สิบสาม สี่สิบสาม นี่ก็ถอดแบบมาจากซีน็อกโคมัสึนั่นแหละครับ ตัว หนึ่งสี่สาม นะครับ นะครับ หนึ่งสี่สาม มัน อ่า เป็นงานที่ วาโบอ่ะ คาบูนี่เป็นวาโบทั้งหมดเลยนะพี่เพื่อนนะ ส่วนราคาเดี๋ยวผมเคาะให้อีกทีนึง พอดีว่าอีกหน่อยในอนาคตก็จะมีแบรนด์นี้โลดแล่นอยู่ในวงการเราเพิ่มเติมแค่นั้นเองครับ เราก็มาแนะนำให้รู้จัก ก่อนนะครับว่า MAMETORA เนี่ยมาละนะครับ ชื่อเนี้ยจะคุ้นหูอยู่ในรถพรวนดิน มือสองญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่เล่นเชียงกงอยู่แล้วก็จะคุ้นหู MAMETORA อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพี่ๆเพื่อนๆที่ที่ยังไม่คุ้นหูเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่ว่าเอ้ยมันยี่ห้ออะไรว่ามันมีด้วยเหรอว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาแนะนำให้รู้จักคร่าวๆก่อน คร่าวๆก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวใหญ่นะครับ ประมาณสองแรงครึ่ง อันนี้ก็สองแรงม้านะครับ จริงมีไซส์เล็กอีกอีกไซส์หนึ่งก็คือรหัส หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ ก็คือตัว สามสิบสาม อ่ะ นะครับ ตัวนั้น เป็นไซส์เขาทำสามเบอร์นะ แต่ตอนนี้คือมีที่เรานะสองเบอร์นะครับ ชุดของแถมอะไรก็บึกบึน แต่เป็นแบรนด์ที่ราคาไม่แรงนะคุณผู้ชมนะ ตัวใหญ่เนี่ยไม่ข้ามหมื่นนะ ตัวสองแรงครึ่งนี่ไม่ข้ามหมื่นนะครับ อยู่ประมาณ ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยนะครับ ก็เป็นงานดีเลยแหละครับ พี่น้องครับ หนาปึกเลยนะครับ ชุดสูงชุดสีอะไรพวกนี้หนาปึกเลยนะครับ เป็นลานสตาร์ทเบาตัวนี้นะ ส่วนตัวนู้นเป็นสตาร์ทหนักนะครับ ก็ถอดแบบมาจากซีน็อกนั่นแหละง่ายๆนะครับ พอมือลงมือเร่งก็ ไปทางฮุสวาน่าเนาะ ใช่ไหม มือเร่งอะ หรือทางซีน็อกเลยก็ไม่รู้นะ นะครับ ส่วนมือเร่งตัวนี้จะเป็น อ่าสอง step แบบนี้นะครับสอง step นะ อ่า คือกำลังจะ ไม่ต้องลงเจาะลึกเท่าไหร่ก็แนะนำให้รู้จักก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยรายละเอียดค่อยเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า แบรนด์ตัวใหญ่มีให้เลือก เพิ่มเติมในท้องตลาดนะครับ จากที่เราคุ้นหูคุ้นตาอยู่แล้วก็จะมีแบรนด์ MAMETORA นี่เข้ามาประจำการในตลาดบ้านเรานะครับ สังเกตตอนนี้ก็คือมีกระปุกเอ็นแถมด้วยนะ ตัวใหญ่อะตัวใหญ่นะ ตัวเล็กนี่ไม่เห็น ครับ ก็สินค้าเขาเรียกว่าของที่ได้ก็คุ้มนะครับ มีความแข็งแรงเท่าที่เห็นนะมีความแข็งแรงแล้วก็คุ้มค่านะครับ คุ้มค่าก็คือว่าได้ของแถมได้อะไรค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นแบรนด์แท้อ้าว แนะนำให้รู้จักก่อนเผื่อใครที่ เพิ่งมาเล่นเครื่องตัดหญ้าหรือ อ่าเล่นมานานแล้วอะไรเงี้ย ก็มีตัวเลือกให้เพิ่มเติมในท้องตลาดนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ